สวัสดีค่ะ สาวๆ คนไหนที่กำลังมองหาสครับดีๆ วันนี้จะมาแนะนำสครับขัดผิวเกลือสปาลีกาโน่ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรแตงกวา ใช้ตอนผิวเปียกหมาดๆ ขัดบริเวณที่ต้องการขัดได้ทุกส่วนเลย เนื้อสครับนะคะ เป็นเม็ดเกลือเนื้อเม็ดละเอียด ไม่บาดผิว ไม่ทำร้ายผิว สามารถขัดได้ทุกวัน ช่วยให้ผิวขาวใส ยิ่งขาวเนียนขึ้น เพราะว่ามีส่วนผสมของวิตามิน E C AHA ที่จะช่วยทำให้ผิวเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้น และรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงหลังใช้ได้ทันที เพราะว่าผิวเนี่ยเนียนขึ้นใสขึ้น ปังไม่ไหวแม่ ตั้งแต่ได้ลองใช้เจ้าเกลือสปาลีกาโน่นะคะ บอกได้เลยว่าประทับใจมาก เพราะว่าหลังจากที่ได้ใช้แล้วนะคะ รู้สึกถึงผิวที่เนียนนุ่มแล้วก็ขาวขึ้นผิวใสขึ้น เพราะเจ้าตัวสครับเนี่ยนะคะเขาละเอียดสิ่งสำคัญเลยนะคะเขาหอมมากหอมติดผิวมาก ที่สำคัญเลยนะคะสาวๆทุกคนนะคะ ราคาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้สร้างบ้านเลยนะ สามารถซื้อมาตุนกันได้เลยนะคะทุกคน